สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเดือนกุมภาพันธ์สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพฤหัสมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและดาวศุกร์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและเป็นอุดมเกณฑ์กุมลัคนา อีกทั้งดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลดีด้านโชคลาภด้านการเงินและด้านการงานให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส เพราะมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ในธุรกิจต่างๆที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็มีทิศทางที่ดีมีเกณฑ์ที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีจะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงินดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวเสาร์โคจรสถิตภพสหัชชะ ระยะนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาด้านธุรกิจการเงินกับคนหมู่มาก ส่งผลให้มีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจการหมุนเงินรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ย รายได้จากการเป็นนายทุนด้านการเงินและรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการประกอบอาชีพการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งยังจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินเช่นรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจด้านออนไลน์ อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาในรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา จะคอยร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินมักมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง การเสี่ยงโชคด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จดังความคาดหมายที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและโยกกับดาวเกตอีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและโยกลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินช่วงนี้จะมีกระแสเงินเข้ามาเป็นจำนวนมากดังนั้นรายรับรายจ่ายจึงพึงระวังอย่าให้ผู้ใหญ่ผู้ร่วมงานหุ้นส่วนและมิตรสหายบางคนเข้ามาวุ่นวายด้านรายรับรายจ่ายให้มากนักผลเสียหายอาจเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการเงินโยกกับดาวศุกร์เป็นคู่ศัตรูจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรและดาวศุกร์ยกเข้าสู่ราศีมังกรมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้เครดิตด้านการเงินจะดีอย่างมากๆเป็นที่นิยมเชื่อถือของผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป สภาวะด้านการเงินจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านการหมุนเงินเกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และรายได้ด้านการเงินจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ และรายได้ด้านการเงินทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธ ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินส่งผลให้ระยะนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินส่งผลให้มีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดเช่นงานเกี่ยวกับด้านการหมุนเงินงานเกี่ยวกับด้านการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและงานที่เกี่ยวข้องกับด้านทรัพย์สินธนาคารไฟแนนซ์การเป็นตัวแทนนายหน้าและงานที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเช่นงานที่เกี่ยวกับด้านการจัดสรรที่ดินงานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์ งานที่กล่าวมานี้ถ้าได้ลงทุนหรือริเริ่มสร้างผลงานจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงอีกทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการลงทุนธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดี มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานหรือนำลู่ทางด้านการงานมาให้ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบการริเริ่มลงทุนหรือการบุกเบิกขยายงานมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จและมีแนวโน้มและทิศทางที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จดังหวังในภายภาคหน้าที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และดาวพุธจตุโกณกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต อีกทั้งดาวพุธจตุโกณกับดาวเกตเป็นคู่วาทศิลป์จึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการงานระยะนี้การลงทุนทำธุรกิจการงานจะเซ็นชื่อเซ็นเอกสารในข้อผูกพันใดๆเกี่ยวกับธุรกิจการงานควรพิจารณาอย่างรอบคอบอาจส่งผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งการงานโยกกับดาวราหูเป็นคู่ศัตรูคู่ผลประโยชน์และดาวพุธตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนสหัชชะ จึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่ 14 กุมภาพันธ์ดาวพุธดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีกุมมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดและมักมีโชคได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง สำหรับธุรกิจด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์และการงานที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูงให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวพุธโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ช่วงนี้ดาวแห่งความรักถึงจะอยู่ในภพที่ดีมีตำแหน่งดาวที่ดีแต่สำหรับคนโสดถึงจะมีเกณฑ์ได้พบรักแต่ผู้ที่ได้พบส่วนใหญ่ก็มักจะหวังเงินหวังทองหรือหวังผลประโยชน์จากเจ้าชะตาทั้งสิ้น แต่ถ้าพิจารณาเลือกสรรผู้ที่คิดจะได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตอย่างรอบคอบจะได้พบเจอกับผู้ที่มีรักแท้และจริงใจ เป็นผู้ที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกันหรืออายุน้อยกว่าเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติและจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีทางด้านการเงินและอาชีพการงาน ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนหากได้พบเจอผู้ที่คิดจะได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตรักควรตั้งสติให้ดีพิจารณาที่มาที่ไปของผู้ที่ได้พบอย่างรอบคอบว่าเป็นคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วหรือไม่มีผู้ติดพันมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะของความเป็นโสดก็จะดีต่อการดำเนินชีวิตรักเป็นอย่างมาก ถึงจะต้องใช้ความพยายามอยู่บ้างเพราะมีศัตรูคู่แข่งด้านความรักแต่ก็จะประสบผลสำเร็จได้มาเป็นคู่ร่วมชีวิตดังหวัง แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ระยะวันที่1ถึงวันที่13กุมภาพันธ์ช่วงนี้ด้านคู่ครองความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างสดใสหวานชื่น และมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันอีกทั้งจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทำมาหากินสร้างรายได้ผลประโยชน์เป็นอย่างมากและมักจะได้ไปไหนมาไหนร่วมกันอยู่เสมอๆในการติดต่อธุรกิจการงานบางครั้งอาจจะต้องห่างเหินกันอยู่บ้างเพราะต่างคนต่างต้องแยกย้ายกันไปทำงานในที่ที่ห่างไกลแต่ก็ไม่สร้างปัญหาด้านคู่ครองความรักให้มากนักสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างจากการที่ได้ทำมาหากินร่วมกันใช้ความมุมานะพยายามสร้างรายได้และผลประโยชน์และต้องห่างไกลกันบ้างในบางครั้งทำให้ด้านความรักดูจะห่างเหินและจืดจางลงอยู่บ้างอีกทั้งยังต้องเอาใจผู้อื่นมากกว่าคู่ของตนเพราะหวังผลประโยชน์ด้านธุรกิจการงานดังนั้นถ้ามีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆควรปรึกษาหารือกันอย่างรอบคอบอย่าปล่อยให้อำนาจเงินอยู่เหนือความรักอีกทั้งควรให้เกียรติซึ่งกันและกันให้เวลาด้านความรักเพิ่มมากขึ้นด้านคู่ครองความรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่นวันที่14กุมภาพันธ์ดาวพุธดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีกุมโคจรสถิตภพสหัชชะช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรืออาจจะได้พากันไปในที่ที่ไม่เคยได้ไปมาก่อนเช่นพากันไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาพระ หรือพากันไปท่องเที่ยวชมโบราณสถาน วัดโบราณ ท่องเที่ยวงานประเพณีประจำท้องถิ่น หรือพากันไปท่องเที่ยวชมงานรำลึกด้านประวัติศาสตร์ หรือพากันไปชมโบราณสถานในต่างประเทศ ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่น และมีความสัมพันธ์ด้านความรักที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดา ตลอดเดือนนี้มีโอกาสสูงที่จะได้บุตรธิดาดังหวัง บุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้ และเป็นผู้ที่นำชื่อเสียงมาให้แก่วงตระกูลในภายภาคหน้าสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะประพฤติตนดีสมเป็นกุลบุตรกุลธิดา ให้การพึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือเกื้อกูลบุพการีและครอบครัวเป็นอย่างดี สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูคือดาวศุกร์ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและเป็นอุดมเกณฑ์ ระยะวันที่1ถึงวันที่13กุมภาพันธ์ โคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ส่งผลให้ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด และมีโอกาสที่จะเกิดโชคใหญ่ด้านการเงินและด้านการงานอยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งจะมีโชคใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงิน จะได้รับรางวัลใหญ่อย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อน โชคลาภส่วนใหญ่ที่ได้มา มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเอง อีกทั้งมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา ก็มักจะนำโชคใหญ่มาให้ หรือมีส่วนร่วมทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างเสมอเสมอ ช่วงนี้โชคลาภใหญ่ที่ได้มา บางครั้งอาจจะได้มาล่าช้าอยู่บ้าง แต่ก็จะได้มาอย่างแน่นอนสมดังหวัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาจักรและเป็นอุดมเกณฑ์กุมลัคนา อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตร และดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝัน อีกทั้งดาวศุกร์ยังตรีโกณกับดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และกุมลัคนา จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภโยกกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรู ดังนั้นพึงระวังโชคลาภด้านการเงินที่ได้มา มิตรสหายหุ้นส่วนและผู้ใหญ่บางคน อาจคิดเบียดบังแย่งชิงผลประโยชน์ หรือสร้างข้อขัดแย้ง อาจส่งผลกระทบกระเทือนในที่มาแห่งโชคลาภได้ สำหรับดาวศุกร์และดาวเสาร์ถึงจะมีตำแหน่งดาวที่ดีให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากก็จริงแต่การที่ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูจึงอาจส่งผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวไว้เบื้องต้น ดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวศุกร์ดาวแห่งโชคลาภยกเข้าสู่ราศีมังกร มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคส่งผลให้ช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการเงินมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งสำหรับโชคลาภใหญ่ที่ได้มาจากที่ที่ห่างไกลเช่นต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือโชคลาภจากการที่ไปทำงานยังต่างประเทศช่วงนี้มักจะมีเกิดขึ้นสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง ระยะนี้อาจจะมีอุปสรรคและปัญหากระทบกระเทือนด้านการเงินและหลักทรัพย์อยู่บ้างแต่ปัญหาต่างๆก็จะถูกแก้ไขและผ่านไปได้ด้วยดีเพราะมีผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจสูงคอยช่วยเหลืออยู่อย่างตลอดสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนูตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ทิศประจำตัวคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการเงินคือทิศใต้ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกสำหรับการหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลตามความประสงค์ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันใช้ในการไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจต่างๆหันหัวนอนไปทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่ เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งที่อยู่ในทิศที่ดีสำหรับทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีธนูครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู เลข 5 คือเลขประจำตัวตน เลข 4 คือเลขแห่งการงาน เลข 7 คือเลขแห่งการเงิน เลข 6 คือเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข 4 เลขแห่งการงาน ปักธูป 17 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลข 7 เลขแห่งการเงิน ปักธูป 10 ดอกบูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลข 6 คือเลขแห่งโชคลาภ ปักธูป 21 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคล และเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีใหม่นี้ครับ สวัสดีครับ